เจ้าเป็นภรรยาจอมเผด็จการ เรื่องไร้สาระทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับพระเจ้า เจ้ารู้ความผิดหรือยังฮะ ข้าเป็นโอรสแห่งสวรรค์ ข้าอยากทำอะไรข้าก็ทำได้ คนทั้งโลกต้องก้มกราบ รวมถึงเจ้า ไอเด็กหมีตัวเนี้ยยังอยู่ในช่วงวัยทอง2 ขวบหรือไง ฝ่าบาท แผลฝ่าบาทยังไม่หายเลยนะพะเยะค่ะ เจ้าไม่ต้องประคองข้า เจ้าควรก้มกราบเท้าข้าด้วยเหมือนกัน ไอเด็กคนนี้ ข้าเย้าแหย่บรรพบุรุษของเจ้าเหรออ้า หนาข้า แง่แง่แง่เจ้าบังอาจนักนะ เมิ่งโอ ต้องมีสักวันข้าจะให้เจ้ายอมจำนนต่อข้าด้วยความเต็มใจ ผู้ชายที่แม้แต่แส้ของข้าก็ยังหนีไม่พ้น เจ้าลำดาบยิงปืนได้แล้วมันยังไงไม่เหนือว่าข้าตรงไหนนั่นเหรอ ท่าทางของเขาคล้ายกับกำลังอับอาย <coughs> ข้าบีบ เจ้าให้ตายง่ายๆเหมือนบีบมดน่ะ วันนี้ร่างกายข้ายังบาดเจ็บอยู่รอให้ข้าหายดีก่อนเถอะข้าจะทำให้เจ้าจำนนต่อข้าแน่ ไม่คิดว่าทรราชคนนี้รู้จักอับอายเป็นด้วย ไม่ง่ายที่เขาจะรู้สึกอับอายเช่นนี้ได้ ถ้าเช่นนั้นข้าก็ต้องใช้โอกาสนี้ทำให้เขาเชื่อฟังข้าให้ได้ ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะคอยดูฝ่าบาทดูซิว่าเจ้าจะเอาชนะผู้หญิงอ่อนแอได้เมื่อไร ท่าน อุปราชเสด็จ ต้าฉินของข้ามีการกระจายอำนาจในตำแหน่งอุปราชได้เช่นไรกัน เจ้าไปหลบหลังวิหารห้ามออกมาเด็ดขาดทำไม ข้าเกลียดเขา งั้นข้าก็ต้องแอบดูแอบฟังสักหน่อยแล้วอุปราชคนนี้เป็นเทพมาจากคุ้มไหนกัน ได้ข่าวว่าฝ่าบาทได้รับบาดเจ็บข้าก็เลยตั้งใจมาเยี่ยม ฝ่าบาทเป็นอย่างไรบ้าง จี้เหวียน อุปราชคนนี้ดูลักษณะคล้ายฮ่องเต้มากกว่าทรราชสิ ท่านลุงหลานไม่ได้เป็นอะไรมากแล้ว แล้วฝ่าบาทยังมุ่งหน้านำกองทัพ ไปพิชิตราชวงศ์ด้วยตนเองอีกหรือไม่ ข้ารับปากท่านลุงไว้แล้วข้าก็ต้องรักษาคำพูด แต่ตอนนี้อย่าว่าแต่ขี่ม้าเลยแม้แต่นั่งข้าก็ยังไม่สามารถนั่งได้อะ มันก็คงต้องปล่อยเลยตามเลย ถ้าเช่นนั้น ฝ่าบาทก็รักษาตัวให้ดีเถอะ ข้าทูลลา การนำทัพพิชิตชัยชนะเป็นความต้องการของอุปราช เขาคงคิดอยากให้ทรราชตาย จากนั้นตนก็ขึ้นครองราชย์แทน แต่ไอ้หลานชายกลับไม่รู้เรื่อง หลานชายคนนี้พัฒนาให้เติบโตได้ยากเกินไป แต่ถ้าเป็นอุปราชอย่างน้อยๆ ประเทศต้าฉินของข้าก็จะไม่พินาศ เฮ้อ เจอคนรักเก่าที่เติบโตมาด้วยกันแบบนี้ ข้าก็คิดว่าเจ้าจะดีใจกว่านี้เสียอีก เพราะเขาถึงขั้นยอมไม่สู่ขอเจ้าแต่งงานเพื่อตำแหน่งฮ่องเต้เชียวนะ เจ้าก็เลยหันมาแต่งงานกับเจี้ยสือ ส่วนเขาไม่ได้ตำแหน่งฮ่องเต้ แถมเสียคนรักให้คนอื่นไปด้วย <laughs> นี่ประวัติความรักของเมิ่งโอ อิงตามบทนางสนมอสูรหรือไง ดูท่าทางฝ่าบาทก็ไม่ได้เคารพท่านลุงของเจ้าอย่างจริงใจสักเท่าไหร่ ฝ่าบาทแย่งชิงข้ามา คงไม่ใช่เพราะต้องการขยี้หัวใจเขาหรอกใช่ไหม <laughs> เมิ่งโอ วันนี้เจ้าไม่เหมือนเดิมเลย เฮ้อ จริงๆเลย ทีแรกก็คิดว่าหลานชายคนนั้นเป็นสวะ ที่ยาก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้เสียอีก แต่ที่จริงมันก็อาจจะเป็นเพราะสถาบันกษัตริย์ถูกทำให้ว่างเปล่า เขาก็เลยระบายออกมาด้วยวิธีนี้หรือเปล่า ดูท่าทางข้าคงต้องศึกษาหนังสือประวัติศาสตร์ต้าฉินสักหน่อยแล้ว เมื่อครู่เจ้าอยู่ที่วิหารฝึกจิตใช่ไหม เสี่ยวอู่